Mister T FOOTBALL สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับ ตอนนี้ครับโปรแกรมพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาถึงสัปดาห์ที่ สิบสี่ แล้วนะครับ สัปดาห์ที่ สิบสี่ จะแข่งขันในช่วงกลางสัปดาห์ครับ อย่างที่ทุกคนทราบกันดีช่วงนี้มันก็จะเข้าเดือนธันวาคม หรือว่าเป็นช่วง Boxing Day ของที่ประเทศอังกฤษที่เรียกกันนะครับ เพราะว่าช่วงนี้จะมีฟุตบอลในลีกในพรีเมียร์ลีกเนี่ยแข่งขันกันอย่างดุเดือดครับแบบว่าเสาร์อาทิตย์แข่งอาจันทร์อังคารพุธแข่งอะไรประมาณนี้เลยครับอาทีนี้สัปดาห์นี้สัปดาห์ที่ สิบสี่ นะครับ ใครเจอกับใครกันบ้างเดี๋ยวไปติดตามพร้อมกับผมได้เลยครับ Mister T FOOTBALL สวัสดีครับ สัปดาห์ที่ สิบสี่ คู่แรกนะครับจะเริ่มทำการแข่งขันในวันพุธที่ สาม ธันวาคม หรือว่าค่ำคืนในวันอังคารที่ สอง ธันวาคมครับ ตามเวลาประเทศไทยเนี่ยคู่แรกจะแข่งขันเวลาตีสองครึ่งนะครับในค่ำคืนวันอังคารหรือว่าเช้าวันพุธที่ สาม ธันวาคม คู่แรกจะเป็นการพบกันระหว่างบอร์นมัธเปิดบ้านรับการมาเยือนของเอฟเวอร์ตันเจ้าบ้านอย่างบอร์นมัธนะครับตอนนี้ครับบอร์นมัธรั้งอยู่ในอันดับที่ สิบเอ็ด แข่งไป สิบสาม เกม ชนะ ห้า เสมอ สี่ แพ้ไป สี่ เกมนะครับสำหรับบอร์นมัธมี สิบเก้า คะแนน เอ เอฟ ซี บอร์นมัธนะครับช่วงต้นๆของฤดูกาลทำท่าทำทางว่าเอ้ยเหมือนจะเป็นม้ามืดเหมือนจะกำลังมาดีอองเติงอองตวนเซเมนโยก็ยิงอย่างต่อเนื่องเมื่อช่วงต้นฤดูกาลนะครับแต่พอผ่านสักนัดที่ เจ็ด แปด เก้า เนี่ยบอร์นมัธเริ่มมีไขว้เขวเริ่มมีเปนะครับห้านัดล่าสุดของบอร์นมัธในลีกนะครับห้าเกมชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้ไปสามเกมที่สำคัญครับสี่เกมล่าสุดบอร์นมัธยังไม่สามารถเอาชนะใครได้เลยนัดล่าสุดของบอร์นมัธก็คือออกไปเยือนทางด้านซันเดอร์แลนด์และก็แพ้มาสามอ่าสองประตูต่อสามครับเกือบจะเอาชนะซันเดอร์แลนด์ได้ด้วยครับแต่ถูกทีเด็ดของเจ้าบ้านอย่างแมวดำซันเดอร์แลนด์ครับอ่าแซงเอาชนะบอร์นมัธไปได้ ไปดูที่ผู้มาเยือนอย่างเอฟเวอร์ตันกันบ้างเอฟเวอร์ตันผู้มาเยือนตอนนี้รั้งอยู่ในอันดับที่ สิบสี่ แข่งไป สิบสาม เกมชนะ ห้า เสมอ สาม แพ้ไป ห้า มี สิบแปด คะแนนครับลูกได้เสียเนี่ยลบ สาม ประตูครับเอเวอร์ตันครับห้านัดล่าสุดในลีกชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ไป สอง เกมล่าสุดของเอฟเวอร์ตันครับ อันนี้ก็น่าตกใจครับถือว่าเซอร์ไพรส์ครับเปิดบ้านพ่ายแพ้ให้กับนิวคาสเซิลถึง หนึ่ง ประตูต่อสี่ครับโอ้โหวันนั้นผมนั่งดูอยู่เอเวอร์ตันนี่สู้ไม่ได้เลยครับโดนยิงประตูไว้ด้วยครับเอเวอร์ตันวันนั้นเกมนี้คู่นี้ครับแข่งขันที่บ้านของบอร์นมัธนะครับบอร์นมัธเนี่ยสี่นัดล่าสุดอย่างที่ผมบอกในลีกยังไม่สามารถเอาชนะใครได้ส่วนผู้มาเยือนอย่างเอเวอร์ตันตอนนี้ก็ผลงานขึ้นขึ้นลงลงนะครับตอนนี้ก็ผลงานไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ผลที่คาดว่าน่าจะเกิดขึ้นในเกมนัดนี้ผมคิดว่าเจ้าบ้านอย่างบอร์นมัธมีโอกาสที่จะคว้าสามแต้มได้สูงในบ้านของตัวเองครับผมคิดว่านัดนี้เจ้าบ้านอย่างบอร์นมัธจะเฉือนเปิดบ้านเฉือนเอาชนะผู้มาเยือนอย่างเอเวอร์ตันได้ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อศูนย์ครับคู่ที่สองประจำสัปดาห์ที่ สิบสี่ จะเริ่มแข่งขันเวลาตีสองครึ่งตามเวลาประเทศไทยเช่นกันหรือว่าค่ำคืนวันอังคารเช้าวันพุธนั่นเองครับคู่ที่สองเป็นการพบกันระหว่างฟูแล่มเปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้รองจ่าฝูงนั่นเองเจ้าบ้านอย่างฟูแล่มตอนนี้รั้งอยู่ในอันดับที่ สิบห้า แข่งไป สิบสาม เกมชนะ ห้า เสมอ สอง แพ้ไป หก มี สิบเจ็ด คะแนน ห้า เกมล่าสุดของทางด้านฟูแล่มถือว่าเริ่มกลับมาโชว์ฟอร์มได้ดีอีกครั้งครับ ห้า เกมชนะ สาม แพ้ไป สอง และที่สำคัญ สอง เกมล่าสุดในลีกฟูแล่มชนะมา สอง นัดติด เกมล่าสุดครับถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างยอดเยี่ยมครับเพราะว่าบุกไปเอาชนะสเปอร์มาได้ สอง ประตูต่อหนึ่งนะที่ผมดูไฮไลท์นะครับลาอูกิเนสและก็วิลสันนะครับเด็กเก่าของลิเวอร์พูลยิงอย่างสวยครับผู้รักษาประตูของสเปอร์อย่างวิคาริโอนั้นเกิดข้อผิดพลาดในประตูที่สองนะครับ ฟูแล่มตอนนี้ก็อย่างที่บอกครับเริ่มกลับมาโชว์ผลงานได้ดีอีกครั้งครับห้าเกมล่าสุดชนะไปถึงสามแพ้ไปสองครับเริ่มกระเตื้องขึ้นมาอีกครั้งสำหรับฟูแล่มส่วนผู้มาเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ตอนนี้รั้งอยู่ในอันดับที่สองแข่งสิบสามเกมชนะแปดเสมอหนึ่งแพ้ไปสี่เกมมีทั้งหมดยี่สิบห้าคะแนนครับ ซิตี้ห้าเกมล่าสุดในลีกชนะสามอ่าแพ้ไปสองครับเกมล่าสุดของซิตี้คือเบียดเอาชนะลีดมาได้ครับสามประตูต่อสองเกือบจะเสมอครับกับลีดอยู่แล้วแต่ว่ามาได้ฟิลโฟเดนยิงประตูชัยช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้เออร์ลิงฮาแลนด์ตอนนี้ก็รู้สึกฟอร์มจะเริ่ม drop ๆลงไปนะครับไม่สามารถยิงได้มาสองเกมติดครับสำหรับเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ครับเกมนี้แข่งขันกันที่บ้านของทางด้านฟูลแลมนะครับเวลาตีสองครึ่งผมคิดว่าเกมนี้นะฟูลแลมอย่างที่บอกต่อให้ห้าเกมล่าสุดในลีกเนี่ยจะผลงานกระเตื้องขึ้นมาจะผลงานดีขึ้นมาสักแค่ไหนแต่ว่าผู้มาเยือนครับเป็นถึงรองจ่าฝูงอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ตอนนี้ครับเขาเรียกว่าอะไรกำลังกระหาย ชัยชนะเป็นอย่างมากโดยเฉพาะ ศูนย์หน้าของทีมอย่างเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ที่ตอนนี้ไม่สามารถทำประตูได้หลายนาทีได้หลายเกมเลยครับผมคิดว่าเกมนี้คู่นี้เจ้าบ้านอย่างฟูลแลมไม่น่าจะต้านทานผู้มาเยือนอย่างเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ไหวครับผลที่คาดว่าน่าจะเกิดขึ้นในเกมนี้ผมคิดว่าผู้มาเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้น่าจะบุกมาเอาชนะทางด้านฟูลแลมได้ด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์ครับคู่ต่อไปครับเป็นคู่สุดท้ายประจำวันอังคารที่สองธันวาคมหรือว่าเช้าวันพุธที่สามธันวาคมครับแข่งขันเวลาตีสามสิบห้านาทีครับกว่าจะจบนี่ก็เกือบตีห้าโอ้โหต้องบอกว่า เกือบจะพอบอลคู่นี้จบเนี่ยถือว่าตื่นไปทำงานในเช้าวันพุธได้เลยนะครับ คู่นี้ครับเป็นการพบกันระหว่างนิวคาสเซิลเปิดบ้านรับการมาเยือนของท็อตแนมฮอตสเปอร์แข่งขันเวลาตีสามสิบห้าแข่งขันกันที่เซนต์เจมส์ปาร์คบ้านของนิวคาสเซิลเจ้าบ้านอย่างนิวคาสเซิลนะครับตอนนี้นิวคาสเซิลเนี่ยรั้งอยู่ในอันดับที่ สิบสาม แข่งไป สิบสาม เกมชนะ ห้า เสมอ สาม แพ้ไป ห้า มี สิบแปด คะแนน ห้า เกมล่าสุดของนิวคาสเซิลในลีกนะครับชนะ สาม แพ้ไป สอง เกมเกมล่าสุดของนิวคาสเซิลในลีกคือบุกไปเอาชนะท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันมาได้ถึง สี่ ประตูต่อหนึ่งครับวันนั้นผมนั่งดูอยู่ถือว่าสนุกเร้าใจกันเลยทีเดียวครับแถมนิวคาสเซิลได้ประตูไวด้วยนิกวอเตอร์วันเดอร์ครับกองหน้าทีมชาติเยอรมันวันนั้นก็ยิงให้กับทางด้านนิวคาสเซิลเนี่ยโอ้โหอย่างสวยครับ ชิปข้ามหัวจอร์แดนพิกฟอร์ดไปอย่างงามครับทำให้แฟนๆนิวคาสเซิลวันนั้นครับบอกว่าลืมกองหน้าที่เคยมีอยู่คนนั้นไปได้แบบสนิทใจเลยครับ <laughs> สำหรับนิกวอเตอร์มาเดอร์ครับส่วนผู้มาเยือนครับทางด้านท็อตแนมฮอตสเปอร์ตอนนี้รั้งอยู่ในอันดับที่ สิบสอง ครับแข่งไป สิบสาม เกมชนะอ่าชนะ ห้า ครับเสมอ สาม แพ้ไป ห้า มี สิบแปด คะแนนครับ ห้า เกมล่าสุดในลีกของสเปอร์อันนี้ถือว่าน่าตกใจชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ไปถึง สาม เกมและที่สำคัญ สี่ เกมล่าสุดในลีกของสเปอร์ยังไม่สามารถเอาชนะใครได้เลยครับในลีกนัดล่าสุดของสเปอร์นี้ก็คือน่าตกใจครับเพราะว่าเปิดบ้านพ่ายแพ้กับฟูลแลมหนึ่งประตูต่อสองครับสำหรับท็อตแนมฮอตสเปอร์ เกมนี้ครับเป็นเกมแข่งขันในอันดับที่ สิบสอง กับอันดับที่ สิบสาม สเปอร์เนี่ยอยู่ในอันดับที่ สิบสอง ส่วนนิวคาสเซิลอยู่ในอันดับที่ สิบสาม เกมนี้แข่งขันกันที่บ้านของนิวคาสเซิลนะครับอย่างที่ทุกคนทราบกันดี การแข่งขันที่บ้านของนิวคาสเซิลเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องยากครับอัศจรรย์ของผู้มาเยือนก็อยู่ชั้นสองส่วนชั้นหนึ่งเนี่ยจะเป็นของเจ้าบ้านทั้งหมดครับถือว่าสร้างแรงกดดันให้กับผู้มาเยือนได้เยอะครับสำหรับสนามของนิวคาสเซิลเกมนี้คู่นี้ครับผมคิดว่าทางด้านเจ้าบ้านอย่างนิวคาสเซิลตอนนี้กำลังใจครับเริ่มกลับมาดีอีกครั้งเพราะว่าสองเกมล่าสุดในลีกเนี่ยชนะมาสองนัดติด แตกต่างกับผู้มาเยือนอย่างท็อตแนมฮอตสเปอร์สี่เกมล่าสุดในลีกยังไม่สามารถเอาชนะใครได้เลยเกมนี้คู่นี้ผมคิดว่าเจ้าบ้านอย่างนิวคาสเซิลครับอย่างแย่เนี่ยน่าจะเสมอไม่น่าจะถึงขั้นพ่ายแพ้คาบ้านให้กับทางด้านสเปอร์ครับผมคิดว่าเกมคู่นี้น่าจะออกมาในผลเสมอครับผมให้สกอร์นะครับคู่นี้นะสองประตูต่อสองครับระหว่างนิวคาสเซิลกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ คู่ต่อไปครับจะแข่งขันกันในค่ำคืนวันพุธที่สามธันวาคมหรือว่าเช้าวันพฤหัสบดีที่สี่ธันวาคมคู่แรกจะแข่งขันเวลาตีสองครึ่งในเวลาประเทศไทยครับ ระหว่างคู่นี้นะครับอาร์เซนอลเปิดบ้านรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ดเจ้าบ้านปืนใหญ่อาร์เซนอลครับที่หนึ่งของตารางณตอนนี้แข่งไป สิบสาม เกมชนะ เก้า เสมอ สาม แพ้ไป หนึ่ง มีอยู่ สามสิบ คะแนนครับลูกได้เสียเนี่ยบวกถึง สิบแปด ประตู ห้า เกมล่าสุดในลีกของเจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลครับชนะ สาม เสมอไป สอง เกมล่าสุดก็คือบุกไปเยือนเชลซีและเสมอมา หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งครับตอนนี้นักเตะหลายๆคนของอาร์เซนอลครับก็ ถือว่าอะไรอยู่ในช่วงที่กำลังมีฟอร์มที่ดีครับหลายๆคนทิมเบอร์แบ็คขวา ลาย่าผู้รักษาประตู ดีแคนไลท์ซูบิเวนดี้โอ้โหนักเตะหลายๆคนของทางด้าน อาร์เซนอลครับตอนนี้ถือว่ากำลังอยู่ในฟอร์มที่ดีครับห้าเกมล่าสุดอย่างที่บอกยังไม่แพ้ใครในลีกนะครับส่วนผู้มาเยือนอย่างเบรนท์ฟอร์ดพึ่งน้อยครับเบรนท์ฟอร์ดผู้มาเยือนตอนนี้รั้งอยู่ในอันดับที่สิบแข่งไปสิบสามเกมชนะหกเสมอหนึ่งแพ้ไปหกมีสิบเก้าคะแนนครับห้าเกมล่าสุดของเบรนท์ฟอร์ดนะครับในลีกชนะสามแพ้ไปสองส่วนเกมล่าสุดในลีกของทางด้านผู้มาเยือนอย่างเบรนท์ฟอร์ดคือเปิดบ้านเอาชนะเบอร์ลี่ไปได้สามประตูต่อหนึ่งครับผู้มาเยือนอย่างเบรนท์ฟอร์ดครับนักเตะหลายๆคนก็ถือว่าโชว์ฟอร์มได้ดีครับโดยเฉพาะนะผมโคตรชอบเลยจอร์แดนเฮนเดอร์สันอดีตเด็กเก่าของลิเวอร์พูลอันนี้ก็โชว์ฟอร์มได้ดีอ่าคอลินครับกองหลังของเบรนท์ฟอร์ดเมื่ออ่าสัปดาห์ที่แล้วกับสัปดาห์ที่สิบสามก็เป็นนักเตะยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ที่สิบสามและอีกหนึ่งคนครับที่ขาดไม่ได้ครับตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่เด็ดของเบรนท์ฟอร์ดเลยทีเดียวนั่นคือกองหน้าอย่างอีกอร์ทีอาโก้ครับอีกอร์ทีอาโก้ตอนนี้กองหน้าของเบรนท์ฟอร์ดซัดไปแล้วถึงสิบเอ็ดประตูในศึกพรีเมียร์ลีกครับเกมล่าสุดก็สามารถทำประตูได้ด้วยเกมนี้อาร์เซนอลครับแข่งขันกันที่เอมิเรตสเตเดียมเปิดบ้านรับการเยือนของเบรนท์ฟอร์ดผมคิดว่าเจ้าบ้านอย่างปืนใหญ่อาร์เซนอลที่นัดล่าสุดที่เพิ่งจะสะดุดทำได้แค่เสมอกับเชลซีมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งเกมนี้นัดนี้แข่งขันที่บ้านของตัวเองไม่น่าจะปล่อยให้สามแต้มหลุดลอยออกไปจากมืออย่างแน่นอนครับ ผลที่คาดว่าน่าจะเกิดขึ้นในเกมคู่นี้ผมคิดว่าปืนใหญ่อาร์เซนอลจะยิงผึ้งปีกหักอย่างแน่นอนด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งครับสำหรับเกมคู่นี้คู่ต่อไปแข่งขันเวลาตีสองครึ่งตามเวลาประเทศไทยเช่นกันเป็นการพบกันระหว่างไบรตันเปิดบ้านรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่าเจ้าบ้านอย่างไบรตันครับนกนางนวลปีนี้ถือว่าโชว์ฟอร์มได้ดีผ่านมาสิบสามเกมไบรตันเจ้าบ้านตอนนี้รั้งอยู่ในอันดับที่ห้าแข่งไปสิบสามเกมชนะหกเสมอสี่แพ้ไปสามมียี่สิบสองคะแนนห้าเกมล่าสุดของไบรตันในลีกครับถือว่าผลงานค่อนข้างโอเคค่อนข้างดีห้าเกมที่ผ่านมาในลีกเนี่ยชนะสามเสมอหนึ่งแพ้ไปหนึ่งเกมเท่านั้นและที่สำคัญสี่เกมล่าสุดในลีกไบรตันยังไม่แพ้ใครเกมล่าสุดของไบรตันนัดล่าสุดนะครับคือเปิดบ้าขออภัยครับคือบุกไปเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์มาได้สองประตูต่อศูนย์ครับเกมวันนั้นที่ไบรตัน บุกเอาชนะ นอตติงแฮม ฟอเรสต์ โอ้โห ตอนนี้นักเตะของไบรตันที่กำลังโชว์ฟอร์มได้ดีครับหนึ่งคนเลยนะครับนั่นคือแดนนี่วิลเบกกองหน้าจอมเก่าครับชาวอังกฤษตอนนี้ซัดไปแล้วถึงเจ็ดประตูในศึกพรีเมียร์ลีกส่วนผู้มาเยือนอย่างแอสตันวิลล่านะครับแอสตันวิลล่าตอนนี้ก็ถือว่าโชว์ผลงานได้ดีครับอยู่ในอันดับที่สี่ชนะอ่าแข่งไปสิบสามเกมชนะเจ็ดเสมอสามแพ้ไปสามมียี่สิบสี่คะแนนแอสตันวิลล่าช่วงต้นฤดูกาลครับอย่างที่ทุกคนสังเกตนะครับแอสตันวิลล่าช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยต้องบอกว่าโชว์ผลงานได้ไม่ดีครับอยู่ท้ายๆตารางจมบ๊วยเลยประมาณ สามสี่ เกมแรกครับแต่พอเตะไปสักพักนักเตะเริ่มปรับสภาพได้นักเตะเริ่มมีความเข้าใจกันเริ่มปรับ เข้าหาแผนของอูไนเอเมรี่ได้ครับ ตอนนี้ทำให้แอสตันวิลล่ากระโดดขึ้นมาอยู่ในที่สี่ของตารางในคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ แอสตันวิลล่าห้าเกมล่าสุดในศึกพรีเมียร์ลีกครับชนะสี่แพ้ไปแค่หนึ่งเกมเท่านั้นเกมล่าสุดของวิลล่าคือเปิดบ้านเฉือนเอาชนะวูฟแฮมตันทีมท้ายตารางมาได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับโอ้โหต้องบอกว่า แอสตันวิลล่าอย่างที่บอกครับตอนนี้เริ่มกลับมาโชว์ฟอร์มได้ดีอีกครั้งครับถือว่าเป็นทีมที่น่ากลัวเกมนี้ครับคู่นี้แข่งขันกันที่บ้านของไบรตันครับถือว่าเป็นเกมอันดับที่สี่เจอกับอันดับที่ห้าครับเจ้าบ้านอย่างไบรตันอยู่ในอันดับที่ห้าส่วนผู้มาเยือนอย่างแอสตันอยู่ในอันดับที่สี่แข่งขันกันที่บ้านของไบรตันครับผมคิดว่าเกมนี้น่าจะเป็นเกมที่คู่คี่น่าจะเป็นเกมที่สูสีกันพอสมควรครับเจ้าบ้านอย่างไบรตันครับผมคิดว่าเกมนี้เนี่ย น่าจะมีแต้มครับอย่างน้อยก็ต้องหนึ่งแต้มแหละผมคิดว่านะไบรตันไม่น่าจะพ่ายแพ้คาบ้านของตัวเองให้กับแอสตันวิลล่าครับผมคิดว่าเกมนี้เนี่ยผลน่าจะออกมาในทางเสมอสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับเกมนี้คู่นี้ครับผลที่คาดว่าน่าจะเกิดขึ้นในเกมคู่นี้นะครับไบรตันหนึ่งแอสตันวิลล่าหนึ่งครับ คู่ต่อไปครับแข่งขันเวลาตีสองครึ่งเช่นกันเป็นการพบกันระหว่างเบอร์ลี่เปิดบ้านรับการเยือนของคริสตัลพาเลซเจ้าบ้านอย่างเบอร์ลี่ตอนนี้รั้งอยู่ในอันดับที่สิบเก้านะครับแข่งสิบสามเกมชนะสามเสมอหนึ่งแพ้ไปเก้ามีสิบคะแนนห้าเกมล่าสุดในลีกชนะหนึ่งแพ้ไปสี่เกมสี่เกมล่าสุดในลีกคือแพ้สี่เกมรวดเลยนะครับสำหรับเบอร์ลี่เจ้าบ้านเกมล่าสุดก็คือบุกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดและก็แพ้มาหนึ่งประตูต่อสามครับตอนนี้ไคลวอลเกอร์ดูทรงแล้วถ้าเบอร์ลี่เล่นอย่างนี้อยู่ผมคิดว่าในฤดูกาลหน้าไคลวอลเกอร์ครับอดีตแบ็คขวาทีมชาติอังกฤษน่าจะต้องตกไปเล่นในศึกแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษครับก็ต้องดูว่าเบอร์ลี่ในฤดูกาลนี้จะเอาตัวรอดได้ถึงไหนครับส่วนผู้มาเยือนครับที่ออกมาเยือนเบอร์ลี่นั่นคือคริสตัลพาเลซคริสตัลพาเลซปัจจุบันนี้นะฮะณตอนนี้รั้งอยู่ในอันดับที่เก้าครับแข่งสิบสามเกมชนะห้าเสมอห้าแพ้ไปสามมียี่สิบคะแนนครับห้าเกมล่าสุดในลีกชนะสองเสมอหนึ่งแพ้ไปสองเกมเกมล่าสุดในลีกก็คือ เปิดบ้านพ่ายแพ้ให้กับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมา หนึ่ง ประตูต่อสองครับโอ้โหเกือบจะสามารถคว้าชัยชนะได้อยู่แล้วเชียวนะครับได้ประตูขึ้นนำไปก่อนด้วยจากมาเตต้าครับสุดท้ายมาถูกเซิร์กซีกับเมสันเมาส์ครับช่วยให้แมนยูบุกมาเอาชนะคริสตัลพาเลซได้ครับคริสตัลพาเลซเนี่ยแรกๆเหมือนจะดูดีนะพอเตะไปสักพักตอนนี้ครับเริ่มกลับมาอยู่โซนกลางตารางในตำแหน่งเดิมของตัวเองอีกครั้งคู่นี้แข่งขันกันที่บ้านของเบอร์ลี่ครับเบอร์ลี่เนี่ยอยู่ในอันดับที่สิบเก้าก็จริงและยังไม่ชนะใครมาสี่นัดติดในลีกก็จริงครับแต่ผมคิดว่านัดนี้เนี่ย รับการเยือนของคริสตัลพาเลซที่ฟอร์มก็กระท่อนกระแท่นไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ผมคิดว่าเบอร์ลี่น่าจะสู้กับคริสตัลได้ครับในเกมนัดนี้ผมคิดว่านะครับเกมคู่นี้เนี่ยเบอร์ลี่น่าจะยันเสมอคริสตัลได้ครับด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับแต่ถ้าเอาแบบชัวร์ๆเนี่ยถ้าแบบจริงๆเนี่ยผมก็คิดว่าคริสตัลน่าจะสามารถเบียดเอาชนะเบอร์ลี่ได้ไม่น่าจะเกินหนึ่งลูกครับแต่ผมคิดว่าเบอร์ลี่น่าจะสามารถยันคริสตัลอยู่ครับด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งคู่ต่อไปเวลาตีสองครึ่งเช่นกันครับคู่นี้เป็นการพบกันระหว่างวูฟแฮมตันรับการเยือนของนอตติงแฮมฟอเรสต์ เจ้าบ้านอย่างวูฟแฮมตันนะครับตอนนี้รั้งอยู่ในอันดับที่ยี่สิบหรือว่าอันดับสุดท้ายในตารางคะแนนวูฟแฮมตันแข่งไปสิบสามเกมชนะศูนย์เสมอสองแพ้ไปสิบเอ็ดมีสองคะแนนห้าเกมล่าสุดในลีก แพ้มาห้าเกมรวดครับเกมล่าสุดคือบุกไปแพ้ให้กับแอสตันวิลล่ามาหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับโอ้โหทั้งๆที่เกือบจะยันเสมอกับแอสตันได้อยู่แล้วครับแต่ว่ามาถูกลูกยิงไกลของนักเตะแอสตันวิลล่าครับลูกผีจับยัดทำให้แพ้แอสตันมาหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับในฤดูกาลนี้ครับอย่างที่บอกวูฟแฮมตันยังไม่สามารถคว้าชัยชนะได้ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับผมว่ามีโอกาสสูงที่วูฟแฮมตันน่าจะตกชั้นในฤดูกาลนี้ครับฤดูกาลหน้าอาจจะต้องลงไปเล่นลงไปตั้งหลักใหม่ในศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษส่วนผู้มาเยือนครับอย่าง Nottingham Forest ครับ Nottingham Forest ตอนนี้รั้งอยู่ในอันดับที่สิบหกแข่งสิบสามเกมชนะสามเสมอสามแพ้ไปเจ็ดมีสิบสองคะแนนห้าเกมล่าสุดในลีกของ Nottingham Forest ชนะสองเสมอหนึ่งแพ้ไปสองเกมล่าสุดของเจ้าป่าอย่าง Nottingham Forest คือเปิดบ้านพ่ายแพ้ให้กับนกนางนวลไบรตันไปศูนย์ประตูต่อสองโหทั้งที่เกมก่อนหน้านั้นกับสัปดาห์ก่อนหน้านั้นเพิ่งจะบุกไปเอาชนะลิเวอร์พูลได้ที่แอนฟิลด์สามประตูต่อศูนย์ครับสุดท้ายมาตายคาบ้านของตัวเองสำหรับ Nottingham Forest เกมนี้นะครับ แข่งขันกันที่บ้านของวูฟแฮมตันผมเนี่ยเป็นกำลังใจให้วูฟแฮมตันนะอยากจะให้วูฟแฮมตันเนี่ยประสบความสำเร็จในการคว้าสามแต้มแรก ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษสักทีนะครับแต่ผมคิดว่าเกมนี้คู่นี้ เจ้าบ้านอย่างวูฟแฮมตันน่าจะทำสำเร็จสักทีนะผมรู้สึกว่าวูฟแฮมตันเนี่ยเกมนี้ยังไงแม่งก็ต้องมีแต้มผมคิดว่าเกมนี้ครับวูฟแฮมตันที่เจอกับนอตติงแฮมวูฟไม่น่าจะเปิดบ้านพ่ายแพ้ให้กับนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับผมคิดว่าเกมนี้วูฟแฮมตันน่าจะยันเสมอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ได้ครับด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับคู่ต่อไปครับแข่งขันเวลาตีสามสี่สิบห้าแข่งขันในช่วงวันเดียวกันนะครับหรือว่าค่ำคืนวันพุธที่สามธันวาคมหรือว่าเช้าวันพฤหัสบดีที่สี่ธันวาคมเวลาตีสามสิบห้าครับเป็นการพบกันระหว่างลีดยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของเชลซีเจ้าบ้านอย่างลีดยูไนเต็ดตอนนี้รั้งอยู่ในอันดับที่สิบแปดแข่งสิบสามเกมชนะสามเสมอสองแพ้ไปแปดมีสิบเอ็ดคะแนนครับลีดยูไนเต็ดห้าเกมล่าสุดเนี่ยชนะหนึ่งแพ้ไปถึงสี่เกมสี่เกมล่าสุดในลีกแพ้รวดๆมาเรียงๆครับเกมล่าสุดของลีดคือบุกไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้เรือใบสีฟ้าและก็พ่ายแพ้มาสองประตูต่อสามโอ้โหวันนั้นผมนั่งดูอยู่โคตรมันครับครึ่งแรกโดนทางด้านซิตี้นำไปก่อน สองศูนย์ และครึ่งหลังเนี่ยกลับมาตีเสมอได้ครับเกือบจะหมดเวลาอยู่แล้วเชียวครับทดเวลาครึ่งหลังเนี่ยสิบนาทีผมจำได้ขึ้นใจครับสุดท้ายมาถูกฟิลโฟเดนยิงประตูชัยช่วงทดเจ็บทำให้เจ้าบ้านอย่างแมนซิตี้นะครับเอาชนะลีดมาได้ครับเกมการแข่งขันนัดนี้ครับลีดจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางด้านเชลซีอันดับที่สามในตารางคะแนนเชลซีตอนนี้รั้งอยู่ในอันดับที่สามแข่งสิบสามเกมชนะเจ็ดเสมอสามแพ้ไปสามมียี่สิบสี่คะแนนครับสำหรับเชลซีห้าเกมล่าสุดในลีกชนะสามเสมอหนึ่งแพ้ไปหนึ่งเกมล่าสุดของเชลซีครับคือเปิดบ้านสแตมฟอร์ดบริดจ์เสมอกับทีมจ่าฝูงอย่างปืนใหญ่อาร์เซนอลมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งเกมวันนั้นผมก็นั่งดูนะครับทางด้านเชลซีครับถูกใบแดงด้วยนั่นคือไคเซโดครับไปเสียบใส่ข้อเท้าของมิเกลมิเรโนกองกลางทีมชาติสเปนครับวันนั้นเชลซีครับที่เหลือสิบคนเนี่ยได้ประตูขึ้นนำไปก่อนด้วยจากชาโลบาครับลูกมงจากลูกเตะมุมในช่วงครึ่งหลังแต่สุดท้ายก็ต้านอาร์เซนอลไม่อยู่ครับมาได้มิเกลมิเรโนมามงประตูตีเสมอให้กับอาร์เซนอลจบเกมวันนั้นเชลซีเสมอกับอาร์เซนอลไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งเกมนี้นะครับแข่งขันกันที่บ้านของลีดยูไนเต็ดนะครับเจ้าบ้านอย่างลีดก็กระท่อนกระแท่นครับไม่ชนะใครมาสี่เกมติดเลยครับในศึกพรีเมียร์ลีกส่วนผู้มาเยือนอย่างเชลซีเนี่ยผมว่าตอนนี้น่าจะมีความกระหายอย่างรุนแรงครับเพราะว่าตอนนี้ก็กำลังอะไรขับเคี่ยวลุ้นแชมป์กับทางด้านแมนซิตี้แอสตันวิลล่ารวมถึงอาร์เซนอลที่เป็นจ่าฝูงนะตอนนี้ผมคิดว่านัดนี้ครับเชลซีน่าจะต้องเน้นๆหน่อยเพราะว่าอาจจะต้องทำคะแนนไปไล่จี้ครับอาร์เซนอลครับทีมนำนะตอนนี้ครับผลที่คาดว่าน่าจะเกิดขึ้นในเกมคู่นี้ผมคิดว่าผู้มาผู้มาเยือนครับอย่างเชลซีจะสามารถคว้าชัยชนะเหนือเจ้าบ้านอย่างลีดได้ครับด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ คู่ต่อไปครับแข่งขันเวลาตีสามสิบห้าครับคู่นี้ครับเป็นการพบกันระหว่างลิเวอร์พูลหงแดงผู้ห่างกานั่นเอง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 โอ้โหทีมรักของผมนั่นเองครับเปิดบ้านแอนฟิลด์รับการมาเยือนของซันเดอร์แลนด์แมวดำครับ ลิเวอร์พูลเจ้าบ้านครับตอนนี้รั้งอยู่ในอันดับที่แปดแข่งสิบสามเกมชนะไปเจ็ดเสมอศูนย์แพ้ไปหกมียี่สิบเอ็ดคะแนนครับห้าเกมล่าสุดในลีกของลิเวอร์พูลครับชนะสองแพ้ไปสามเกมเกมล่าสุดในลีกคือบุกไปเอาชนะเวสต์แฮมมาได้สองประตูต่อศูนย์วันนั้นครับผมนั่งดูอยู่เนี่ยผมโคตรชื่นชมฟลอเรียนเวียร์ครับเล่นได้เนียนตาเล่นได้ลื่นไหลเล่นได้แบบโอ้โหมันรู้สึกเล่นได้ฟินนะมันจะเหมือนคล้ายๆ feel กับอ่าฟิลิปเป้คูตินโญ่สมัย peak ๆตอนอยู่กับลิเวอร์พูลครับโคดี้กัปโปนั้นแม่งก็เล่นไม่ค่อยจะดีแต่เสือกยิงประตูได้ทุกทีโอ้และที่สำคัญนะครับอเล็กซานเดอร์อีซักครับกองหน้าที่ลิเวอร์พูลไปถอยมาจากนิวคาสเซิลตอนนี้สามารถทำประตูได้แล้วกับลิเวอร์พูลในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับในเกมที่เอาชนะเวสต์แฮมมาได้สองประตูต่อศูนย์ผู้มาเยือนอย่างซันเดอร์แลนด์ครับอันนี้ก็ถือว่าไม่น่าน้อยหน้าใครที่ไหนครับน้องใหม่ในศึกพรีเมียร์ลีกนะตอนนี้รั้งอยู่ในอันดับที่หกแข่งสิบสามเกมชนะหกเสมอสี่แพ้ไปสามมียี่สิบสองคะแนนครับห้าเกมล่าสุดในลีกของซันเดอร์แลนด์ชนะสองเสมอสองแพ้ไปหนึ่งเกมเกมล่าสุดครับคือเปิดบ้านเอาชนะบอร์นมัธมาได้สามประตูต่อสองโอ้โหนั้นที่ผมดูไฮไลท์อยู่เนี่ยเกือบจะ เอาตัวเองไม่รอดครับสำหรับซันเดอร์แลนด์กว่าจะ เขาเรียกอะไรมาได้ประตูที่จะแซงบอร์นมัธได้เนี่ยโอ้โหก็เกือบจะ กลางๆเกมค่อนๆท้ายเกมนะครับสุดท้ายก็สามารถเอาชนะบอร์นมัธมาได้สามประตูต่อสองครับเกมนี้คู่นี้แข่งขันกันที่บ้านของลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์ครับและลิเวอร์พูลตอนนี้น่าจะต้องการพลังใจที่เยอะน่าจะต้องการ อะไรเป็นแมตช์กู้ศรัทธาของแฟนบอลครับน่า อยากจะเก็บชัยชนะต่อหน้าต่อตาของแฟนๆเหล่าเดอะค็อปที่แอนฟิลด์ครับคู่นี้ผมคิดว่ายังไงลิเวอร์พูลก็ไม่น่าจะแพ้คาบ้านอย่างแน่นอน แต่ผู้มาเยือนอย่างซันเดอร์แลนด์นี่ก็ไม่ใช่กระจอกไม่ใช่งอกง่อยครับตอนนี้อันดับดีกว่าลิเวอร์พูลด้วยครับมีคะแนนมากกว่าลิเวอร์พูลอยู่หนึ่งคะแนนซันเดอร์แลนด์มียี่สิบสองลิเวอร์พูลมียี่สิบเอ็ดครับตัวดีๆของซันเดอร์แลนด์ก็มีมากมายหลากหลายตัวผู้รักษาประตูก็เหนียวกานิกซาก้านี่ก็เด็กเขาของอาร์เซนอลกลับมาเจอกับอดีตเพื่อนร่วมทีมอย่างฟลอเรนเวียตที่อยู่กับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นด้วยกันอีกครั้งนะครับสำหรับซาก้ากับเวียตนะครับเกมนี้คู่นี้ผมคิดว่าลิเวอร์พูลน่าจะสามารถเบียดเอาชนะทางด้านของซันเดอร์แลนด์ไปได้ครับถ้าเกิดซาร่าไม่ลงก็น่าคิดว่าจะเป็นยังไงครับคู่นี้โอ้โหอันนี้ไม่ได้ไม่ได้แอบแช่งให้ซาร่าไม่ลงนะคือบางทีอ่ะการที่ฟอร์มไม่ดีเนี่ยครับโค้ชอย่างอาร์เนอร์สล็อตเนี่ย อาจจะต้องตัดสินใจอาจจะต้องกล้าตัดสินใจในการ drop นักเตะบางคนที่ฟอร์มไม่ดีครับอย่างโมฮัมเหม็ดซาลาห์เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าฟอร์มไม่ดีจริงๆในฤดูกาลนี้โคดี้กักโปถ้ามันไม่ดีจริงๆก็พักๆไปบ้างครับนักเตะสำรองอีกมากมายหลากหลายตัวก็พร้อมที่จะลงสนามครับผลที่คาดว่าน่าจะเกิดขึ้นในเกมคู่นี้ผมคิดว่าลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านแอนฟิลด์เอาชนะซันเดอร์แลนด์ไปได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับ คู่สุดท้ายประจำสัปดาห์ที่ สิบสี่ นะครับจะแข่งขันในค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ สี่ ธันวาคม หรือว่าเช้าวันศุกร์ที่ ห้า ธันวาคม เป็นการพบกันระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของเวสต์แฮมยูไนเต็ดคู่นี้ก็เอาพูดง่ายๆคือตามภาษาไทยตามภาษาพูดแข่งขันในค่ำคืนวันพฤหัสเวลาตีสามตรงนั่นเอง เจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอนนี้รั้งอยู่ในอันดับที่ เจ็ด นะครับแข่ง สิบสาม ชนะ หก เสมอ สาม แพ้ไป สี่ มี ยี่สิบเอ็ด คะแนน ห้า เกมล่าสุดในลีกของแมนยูชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ไป หนึ่ง เกมเท่านั้นครับเกมล่าสุดของแมนยูก็คือบุกไปเอาชนะคริสตัลพาเลซมาได้ สอง ประตูต่อหนึ่งครับได้ประตูชัยจากเมสันเมาส์แล้วก็อีกหนึ่งประตูจากเซิร์กซีครับที่ช่วยยิงให้แมนยูเอาชนะคริสตัลพาเลซได้นะครับแมนยูครับเหมือนจะกระท่อนกระแท่นเหมือนจะไม่ค่อยดีนะครับแต่สุดท้ายก็สามารถคว้าแต้มสามารถเก็บชัยชนะมาได้เรื่อยๆครับในศึกพรีเมียร์ลีกสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดส่วนผู้มาเยือนอย่างเวสต์แฮมตอนนี้รั้งอยู่ในอันดับที่ สิบเจ็ด แข่ง สิบสาม ชนะ สาม เสมอ สอง แพ้ไป แปด มี สิบเอ็ด คะแนนครับ ห้า เกมล่าสุดของทางด้านเวสต์แฮมชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ไป สอง เกมล่าสุดคือเปิดบ้านลอนดอนสเตเดียมพ่ายแพ้ให้กับหงแดงลิเวอร์พูลไป ศูนย์ ประตูต่อ สอง ครับเกมวันนั้นครับลูคัสปาเกต้ากองกลางทีมชาติบราซิลครับ คือจากโดนใบเหลืองธรรมดาครับไปโวยวายใส่ผู้ตัดสินมันไม่พอใจครับบางเว็บบางสื่อก็บอกว่าอ่าปาเกสต้าเนี่ยแม่งเอ้ยกลับไปเล่นการพนันหรือเปล่าไปแทงว่าตัวเองโดนใบแดงว่าจะมีใบแดงเกมคู่นี้หรือเปล่าที่เรียกใบแดงให้กับตัวเองครับหลายๆคนก็ออกมาพูดอย่างนั้นครับจนอีกวันหนึ่งครับที่ผ่านมาปาเกต้าก็มาโพสระบายผ่านสื่อโซเชียลนะครับว่าเขาเนี่ย ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับการพนันเขาไม่ได้ก็ว่ากันไปก็ต่างคนต่างแก้ตัวครับอันนี้ต้องรอติดตามดูว่าจะมีผลอะไรหรือเปล่าครับสำหรับลูคัสปาเกต้าเวสต์แฮมครับอย่างที่บอกครับห้าเกมล่าสุดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้ไปสองครับถือว่ากระเตื้องถือว่าดีขึ้นมากว่าตอนแรกๆของช่วงต้นฤดูกาลนะครับเกมนี้แข่งขันกันที่บ้านของแมนยูที่โอลด์แทฟฟอร์ดครับผมคิดว่าเจ้าบ้านอย่างแมนยูไม่น่านะไม่น่าจะมีปัญหาอะไรในเกมนี้ครับ แต่ก็ลุ้นไม่แพ้อยู่นะ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรในเกมนี้ครับ น่าจะสามารถคว้าชนะได้แบบสบายๆครับ ผลที่คาดว่าน่าจะเกิดขึ้นในเกมคู่นี้ครับแมนยูกับเวสต์แฮมผมคิดว่าเจ้าบ้านอย่างแมนยูจะสามารถคว้าชัยชนะเหนือขุนค้อนเวสต์แฮมได้ สอง ประตูต่อศูนย์ครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นโปรแกรมการแข่งขันในศึกพรีเมียร์ลีกสัปดาห์ที่ สิบสี่ นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นข้อมูลไว้ไว้นะครับว่าผมทายผมเดาสกอร์ว่าใครจะชนะใครแพ้ครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นกราฟิกไว้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับช่อง Mister T Football ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ